เราก็จะมาสัมภาษณ์ปั๋ม V7 ครับผมรู้สึกยังไงบ้างครับที่ <laughs> รู้สึกยังไงบ้างครับที่จะได้กลับมาบ้านแมกโนเลียเป็นครั้งสุดท้ายครับผม
เสียใจที่ต้องออกไปค่ะ อยากอยู่ในบ้านค่ะ อยากให้มีแบบว่าสปอนเซอร์ค่ะ ออกมาจากบ้านนี่แบบเข้าเซเว่นจะซื้อแบบข้าวใช่ปะยังต้องเสียตังค์เองอ่ะ อยู่ในบ้านมันหยิบฟรีอะค่ะ
โอเคครับสรุปแล้วปั๋ม
อะไรครับ ใครออก
อยากกินของฟรีนั่นเองครับ
ปั๋มกับบัดดี้นะคะ ก็มาอยู่กันที่ห้อง living room มาดูกันค่ะ บัดดี้หนู นอนอืดอยู่ตรงนี้ พี่น้ำแข็งตื่นแล้ว เร็วๆ มีแฟนคลับเข้ามาแล้วตื่น สวัสดีแฟนๆรายการ True Moment หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ น้ำแข็ง V6 ครับ เอ้ย V6 อะไรวะ2 นิ้ว V6 ครับ
เพิ่งตื่นนะคะ อาการก็เบลอค่ะ คุยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ กลายเป็นไอเรินไปแล้วทำไมคู่เราถึงได้มาอยู่ในห้องนี้คะ
ดูจากสภาพเมื่อกี้ก็น่าจะเห็นนะครับว่าชีวิตผมชอบทำอะไรนะฮะ อยู่ห้องนี้เหมาะสุดแล้วครับ
ความทรงจำที่อยู่ในห้องนี้นะคะสำหรับคู่บัดดี้อ่ะไม่ใช่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แค่บัดดี้เนอะจริงๆมันก็ทุกคนนะแบบอยู่ในห้องนี้นะก็มีอยู่
ใช่ใช่ ใช่ครับ
week หนึ่งที่เราแต่งเพลงรุ่นกันโอ้ย
อ๋อใช่ครับ แต่งเพลงรุ่นกันตรงนี้ครับ จะมีคีย์บอร์ดอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็กีตาร์มานั่งลุมแต่งกันตรงนี้ครับ ก็เป็นความประทับใจที่จำไม่ลืมครับ
ที่สำคัญเลยนะบัดดี้
ครับ
ความทรงจำของห้องนี้โหตอนหนูออกเป็นงานนั่งอยู่บนโซฟาร้องไห้ผมไปแล้วดีใจ
ใช่ครับ ตอนนั้นดีใจปลาบปลื้มมากที่น้องออกจากบ้าน
ดูความที่ ไม่ดีของพี่น้ำแข็งนะคะ
มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือพอว่างอยู่ให้เธอเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร เกิดอาการเธอมันรอบฉัน ฉันมันรอบเธอ เป็นสองเราเลยยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ สองเรายังเป็นแสงอันงดงามให้แก่กัน เกิดอาการเธอมันรอบฉัน ฉันมันรอบเธอ สองเราเลยยังหมุนรอบตัวเอง รู้ไหม ใน วันนี้ไม่เหมือนเก่ารู้ไหมใครแอบเหงาคิดถึงเธอรู้ไหม อยากบอกรักแต่กลัวเธอทนไม่ไหว
สวัสดีครับพวกเรา True F7 ครับผม ครับผมก็ รู้สึกยังไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ครับผม
โอ้มีความสุขมากๆครับ ทุกคนแบบ อบอุ่นนะครับ แบบเป็นกันเองแล้วแบบเป็นคอนเสิร์ตที่แบบสนุกมากมินิคอนที่แบบเล่นได้เต้นได้ยกได้สนุกมากๆครับอบอุ่นจริงๆ
สนุกด้วยเป็นกันเองอะค่ะ แล้วเราแบบที่ชอบสุดคือได้เอาแบบ wristband ไปใส่ให้กับแบบพี่ๆที่มางานวันนี้ด้วยอะค่ะ น่ารักมาก
พี่พี่พี่คือมาร่วมแบบร่วมแจมด้วยโหสนุกสุดยอด
พวกเราก็ต้องขอขอบคุณธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมาก ๆ ครับผมที่ จัดกิจกรรมดี ๆ อย่างนี้ขึ้นมาทำให้เราทั้ง 12 คนได้เจอกับพวกพี่ๆแฟนคลับนะครับ ที่คอยสนับสนุนพวกเราตอนที่พวกเราอยู่ในบ้านทำให้แบบ กับแบบมีอะไรอย่างนี้ขึ้นมาแบบมีของกินแบบบรรยากาศกันเองก็ขอบคุณมากๆครับก็ ครับ ขอบคุณครับ
3G Wi-Fi บนคลื่นความถี่ 850 เมกะเฮิรตซ์